วิธีปั่นสมองให้เขารักเรา ตอนนี้ครูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของอเมริกาครับ เทคนิคแรกครับคือ don't be too available หมายถึงให้คุณน่ะอย่าว่างสำหรับเขาเสมอ การทำแบบนั้นน่ะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะมันไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง คุณไม่มีชีวิตพัฒนาตัวเอง คุณเป็นคนที่ไม่รักการพัฒนาตัวเอง แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดอะโฟกัสแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่เวลาทั้งหมดอะไปโฟกัสคนอื่น โทรไปก็รีบรับ ส่งข้อความก็รีบตอบ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอะคุณอะมันเป็นคนที่เขาเรียกว่า no life ก็คือว่ามันแบบเป็นคนที่ดูแล้วว่าถ้าคบด้วยแล้วว่าชีวิตต้องตกต่ำแน่นอนเลย เพราะใช้เวลาแบบไร้สาระ ไม่ใช้เวลาไปในการที่พัฒนาตัวเอง ข้อที่ 2 ครับ inconsistent หมายถึงการที่เราอ่ะไม่ได้สม่ำเสมอกับเขา เทคนิคข้อนี้จะทำให้สารโดปามีนเขาหลั่งนะครับ สารโดปามีนเป็นสารที่เวลาคนติดยาหรือคนเล่นการพนัน สารเคมีตัวนี้ก็จะฉีดเต็มสมอง เวลาคนที่มีความรักเหมือนกัน เป็นสารเสพติดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากให้ใครเสพติดคุณ คุณจะต้องกระตุ้นให้เขาอะหลั่งสารเคมีตัวนี้ในสมอง หนึ่งในอารมณ์ที่จะกระตุ้นก็คือความตื่นเต้น การลุ้น เหมือนกับเวลาเล่นการพนัน เราได้ลุ้น เราได้ตื่นเต้น เราจะเสพติดครับ การที่คุณอ่ะไม่สม่ำเสมอกับเขาอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณจะเอาไงเขาแน่ เขาจะวนคิดเรื่องของคุณครับทำให้สารโดปามีนเขาอะหลั่งอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับตอนนี้เรากังวลว่าเฮ้ยเขาคิดยังไงกับเรานู่นนี่นั่น เราก็เลยติดเสพติดเขา แต่เราต้องทำให้เขาเสพติดเราโดยการใช้ความไม่สม่ำเสมอครับ ตอบเร็วบ้างตอบช้าบ้าง ว่างบ้างไม่ว่างบ้าง คุยยาวบ้างคุยสั้นบ้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้น ต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นของตายครับ เป็นของเป็น ถ้าอยากได้ชั้นคุณต้องไล่ล่า ข้อที่ 3 ครับ cat technique หมายถึงการใช้เทคนิคแมวคุณดูนะครับว่าทำไมหลาย ๆ คนถึงเป็นทาสแมว แมวมันเป็นไงครับ เดี๋ยวก็มาอ้อน เดี๋ยวก็หาย พอเราทำดีด้วยมันก็ตบเราซะอีก อย่างนี้เป็นต้น มันจะทำให้คุณยิ่งเสพติดแมวครับ อันนี้ก็ทำให้สารโดปามีนหลั่งเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าคาดเดาไม่ได้ เวลาทำดีก็ทำดีด้วยสุดๆ มาอ้อนมานู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดแมวอารมณ์ไม่ดีคุณไปเล่นกับมัน มันก็ตบคุณนะ ทั้งที่คุณเอาอาหารให้เขาทุกวัน อยู่ๆมันก็หายเงี้ย เรียกก็ไม่มานะครับ แมวเป็นแบบนั้นยิ่งดึงยิ่งหนี ดังนั้นอยากจะให้ใครคลั่งรักเสพติดคุณปั่นสมองเขาใช้เทคนิคแมวครับ Cat Technique ครับสำหรับใครนะครับอยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ